Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า อ่านพระคัมภีร์ในหนึ่งปีกับนิกกี้และพิพา กัมเบล โดยพันธกิจ Alpha International ประจำวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบห้า วันที่ สี่สิบห้า คำถามที่สำคัญที่สุดในโลก ข้อพระคัมภีร์ประจำวัน สดุดีบทที่ ยี่สิบเอ็ด ข้อที่ แปด ถึง สิบสาม มัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด ข้อที่ หนึ่ง ถึง ยี่สิบ และในอพยพบทที่ สิบห้า ข้อที่ หนึ่ง ถึงบทที่ สิบหก ข้อที่ สามสิบหก ศาสตราจารย์ ซี อี เอ็ม โจด นักปรัชญาผู้มีชื่อเสียงแห่งมหาวิทยาลัยลอนดอน ครั้งหนึ่งถูกถามในรายการวิทยุว่า ถ้าคุณสามารถย้อนเวลากลับไปพบใครสักคนในอดีต และถามเพียงคำถามเดียว คุณจะเลือกพบใคร และถามคนนั้นว่าอะไร ศาสตราจารย์โจด ซึ่งขณะนั้นยังไม่ได้เป็นคริสเตียน ตอบทันทีว่า ผมอยากพบพระเยซูคริสต์ และถามคำถามที่สำคัญที่สุดในโลกกับพระองค์ว่า พระองค์ทรงฟื้นคืนพระชนจริงหรือไม่ หลายปีต่อมา หลังจากที่ได้ศึกษาหลักฐานต่างๆ อย่างถี่ถ้วน ศาสตราจารย์โจได้มีประสบการณ์ส่วนตัวกับพระเยซู และได้เขียนหนังสือชื่อ The Recovery of Belief หรือการฟื้นฟูของความเชื่อ เพราะเขาได้ค้นพบแล้วว่าการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงและเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้จริงๆ เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์ เราจะพบว่า เมื่อผู้เขียนพันธสัญญาใหม่พูดถึงความรักของพระเจ้า พวกเขามักจะชี้ไปที่ไม้กางเขน แต่เมื่อพูดถึงฤทธานุภาพของพระเจ้า พวกเขาจะชี้ไปที่การฟื้นคืนพระชน เช่นในพระธรรมเอเฟซัสบทที่ ยี่สิบ ที่กล่าวถึงฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ ที่ทรงสำแดงในพระคริสต์ เมื่อทรงทำให้พระองค์เป็นขึ้นจากความตาย ในสดุดีบทที่ ยี่สิบเอ็ด ดาวิดได้สรรเสริญถึงพระกำลังและฤทธานุภาพของพระเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งเขากล่าวถึงพระหัตถ์ขวาของพระองค์ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของอำนาจและฤทธิเดช นี่เป็นภาพที่น่าสนใจ เมื่อเราพบว่าในพันธสัญญาใหม่ พระเยซูผู้ทรงฟื้นคืนพระชนก็ประทับณเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า แสดงให้เห็นถึงสิทธิอำนาจสูงสุดที่พระองค์ทรงมี หลักฐานการฟื้นคืนพระชนของพระเยซู ปรากฏชัดในพระธรรมมัทธิวบทที่ ยี่สิบแปด เมื่อผู้หญิงกลุ่มหนึ่งพบอุโมงค์ว่างเปล่า พวกเธอไม่เพียงได้ยินจากทูตสวรรค์ว่า พระเยซูทรงเป็นขึ้นมาแล้ว แต่ยังได้พบกับพระองค์ด้วยตนเอง พวกเธอได้กอดพระบาทและนมัสการพระองค์ แม้จะมีความพยายามจากทางการอธิบายว่า พระศพถูกขโมยไป แต่คำอธิบายนี้ขัดแย้งกับหลักฐานหลายประการ ทั้งสภาพจิตใจของเหล่าสาวกที่ท้อแท้และกลัว การที่อุโมงค์ถูกเฝ้าอย่างหนาแน่น และที่สำคัญคือเมื่อผู้คนมากมาย ได้พบเห็นพระเยซูหลังการฟื้นคืนพระชน เรื่องราวที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมมานานในพระธรรมอพยพ แสดงให้เห็นว่า พระเจ้าทรงดูแลประชากรของพระองค์วันต่อวัน พระเยซูทรงนำภาพนี้มาประยุกต์ใช้กับคำสอนของพระองค์ ตรัสว่า เราเป็นอาหารแห่งชีวิต บรรพบุรุษของพวกท่านได้กินมานาในถิ่นทุรกันดารแล้วก็ยังเสียชีวิต แต่นี่เป็นอาหารที่ลงมาจากสวรรค์ เพื่อให้คนที่ได้กินแล้วไม่ตาย การฟื้นคืนพระชนของพระเยซู เป็นเครื่องยืนยันว่า ทุกคนที่เชื่อในพระองค์จะมีชีวิตนิรันดร์ ให้เราลองใคร่ครวญในวันนี้ว่า การฟื้นคืนพระชนของพระเยซูเกิดขึ้นจริงในชีวิตของเราหรือไม่ และการฟื้นคืนพระชนของพระองค์ส่งผลอย่างไรต่อการดำเนินชีวิตของเราในวันนี้ ให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าที่รัก เราขอบพระคุณสำหรับการฟื้นคืนพระชนของพระเยซูคริสต์ที่เป็นหลักฐานถึงฤทธานุภาพของพระองค์ ขอบคุณที่พระองค์ทรงพระชนอยู่ และทรงสถิตกับเราเสมอไป โปรดช่วยให้ข้าพระองค์ทั้งหลายวางใจในการจัดเตรียมของพระองค์ในทุกๆวัน และมีความหวังในชีวิตนิรันดร์ที่พระองค์ทรงสัญญาไว้ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์ เอเมน หากต้องการอ่านบทอธิบายเพิ่มเติมสำหรับข้อพระคัมภีร์ทั้งสามส่วน ได้แก่ ปัญญานิพนธ์ พันธสัญญาใหม่ และพันธสัญญาเดิม ท่านสามารถศึกษาร่วมกับพวกเราได้ที่ลิงก์ในคำอธิบายใต้คลิป Every Day with God หวังเป็นอย่างยิ่งว่า การเดินทางตลอดทั้งปีนี้ จะช่วยทุกท่านให้เติบโต และลงลึกในพระเจ้ามากขึ้นในทุกวัน ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ